โย่ก็สวัสดีครับพบกับผม Foam on Art ช่อง art ที่คนไม่ art ก็สามารถดูได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาวาดรูปพญานาคสีรุ้งนั่นเอง และเทคนิคในการวาดในวันนี้เราก็จะใช้สีน้ำในการวาดนะครับ แล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับอ่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปวาดรูปพญานาคสีรุ้งด้วยสีน้ำด้วยกันนะครับอ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
ในที่สุดก็เสร็จแล้วก็เหลือตกแต่งนิดหน่อย อันนี้ก็ตกแต่งนิดหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตั้งใจมากนะครับในการวาดรูปพญานาคสีรุ้งในอันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ดู แล้วดูก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้
นี่ก็คือการวาดรูปพญานาคสีรุ้งที่สวยสดงดงามเท่าที่เราวาดได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะ ถ้าใครอยากให้เราวาดรูปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลย ช่วยกันกดไลค์กดกระดิ่งด้วยกันนะครับ จะได้มีภาพสวยๆออกมาให้ทุกท่านได้ชมรับชมรับฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม Foam on Art ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ก็สวยนะเนี่ย ฝีมือใครไม่รู้ สงสัยคนวาดน่าจะหล่อ เอ้า ยังไม่ไปกันอีกเหรอครับ ถ้ายังไม่ไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เราด้วย และคลิปต่อไปมาเจอกัน บ๊ายบาย